บริษัท People Media จำกัด สร้างสรรค์สื่อคุณภาพเพื่อคนทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการชี้ช่องรวยรายวันนะครับ รายการที่จะเจาะลึกครับทุกแง่มุมของธุรกิจและชี้เคล็ดลับสู่ความรวยนะครับ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกากับผมตี้นะครับ จิตรพนุภูมิฉัตรมงคลครับ
มาพร้อมกับนิวนาวสุภานีคชพันธ์สมโพธค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมวันแรก
ครับ
วันจันทร์วันดีวันนี้นะคะ ช่วงท้ายของปลายเดือนแบบนี้กับหลากหลายเรื่องราวค่ะ อย่างช่วงจับกระแส เอส เอ็ม อี วันนี้นะคะ เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นเรื่องของทำเลค่ะ เรียกว่า Chlorophyll เป็นร้านอาหารฟิวชั่น ถือว่าเป็นจุดนัดพบของคนรักสุขภาพและยังเป็นทำเลทำเงินด้วยค่ะ
ในช่วงเจาะลึก เอส เอ็ม อี นะครับ วันนี้เราจะคุยกับผู้ประกอบการนะครับ Forever Garment ครับ ในการต่อยอดเครื่องจักรปักเฟยย่าถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ
น่าสนใจมากนะคะ เช่นเดียวกับช่วงอาชีพพารวยค่ะ วันนี้หลักสูตรที่จะคุยกันก็คือหลักสูตรกาแฟเชิงลึกโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารธุรกิจกาแฟจาก Aroma Group ค่ะ
ทุกช่วงนะครับอัดแน่นไปด้วยประโยชน์เนื้อหาสาระนะครับกับผู้ประกอบการดังนั้นพลาดไม่ได้ ติดตามกันในช่วงแรกครับ
จับกระแส เอส เอ็ม อี ค่ะ
สนับสนุนโดย ไอ ซี ซี อินเตอร์เนชั่นแนล
มาถึงช่วงจับกระแส เอส เอ็ม อี ช่วงแรกนี้นะครับเราก็จะมีเนื้อหาข่าวสารที่น่าสนใจนะครับในแวดวงธุรกิจ เอส เอ็ม อี มาฝากกัน น้องนิวมีอะไรมาฝากกันครับ
ค่ะ เป็นเรื่องราวของการให้บริการทางด้านการเงินที่ครบวงจรสำหรับลูกค้าชาวจีนค่ะ
อืมนะครับน้องนิวชอบทานอาหารแนวฟิวชั่นไหมฮะ
ก็ถ้ามีโอกาสไปนี่ก็คือจะมุ่งตรงไปเลย
มีการตกแต่งอาหารแบบเก๋ๆนะครับร้านนี้น่าสนใจมากนะครับร้านคอโลฟิล
อืม อ่าอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่พัฒนาการนะครับซอย ห้าสิบสาม นะครับพัฒนาการซอย ห้าสิบสาม นะครับถ้าใครมีโอกาสได้ผ่านไปในจุดนี้นะครับจะสังเกตทางร้านเนี่ยมีการจัดนะครับเป็นสัญลักษณ์คือกังหันน้ำนะครับไว้ที่หน้าร้านแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ขนาดใหญ่ด้วยนะครับสังเกตได้อย่างชัดเจนนะครับเจ้าของร้านครับได้มีการเปิดเผยกับนิตยสาร เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวยนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคอนเซปต์การเปิดร้านคอโลฟิลนี้นะครับอยากให้เป็นร้านอาหารฟิวชั่นแนวใหม่ที่ไม่ซ้ำใครนะครับและอยากให้ มีสิ่งดีๆนะครับเกิดขึ้นกับชาวกรุงเทพนะครับโดยไอเดียเกิดจากว่าอยากให้คนกรุงเทพนะครับมีร้านอาหารเพื่อสุขภาพแนวใหม่แล้วก็แวดล้อมไปด้วยธรรมชาตินะครับเมื่อมาถึงแล้วจะถูกโอบล้อมนะครับด้วยบรรยากาศของต้นไม้และก็เป็นที่ฟอกอากาศนะครับฟอกปอดของคนกรุงเทพได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับทีนี้อาหารต่างๆนี่เขาบอกว่าเป็นอาหารเอเชียฟิวชั่นนะครับมีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย เมนูทีเดียวนะครับอาหารต่างๆเนี่ยก็เน้นเรื่องของสุขภาพละครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะใน ความสามารถนะครับของการจุนะครับผู้ที่มารับประทานอาหารนะครับของทางร้านคือสามารถจะรองรับได้ สามร้อยห้าสิบ ที่นั่ง แล้วก็จอดรถได้กว่า หนึ่งร้อย คันนะครับเปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงเช้านะครับจนถึงเที่ยงคืน และบรรยากาศของร้านนะครับที่สวยงามอย่างนี้ก็เลยทำให้นะครับคู่บ่าวสาวเนี่ยไปใช้ในการถ่ายภาพนะครับถ่ายภาพแต่งงานนะหรือว่าบางทีก็มีการไปถ่ายโฆษณาสินค้าที่นั่นเหมือนกันนะครับดังนั้นคุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะครับที่จะไปดูความสวยงามของที่ร้านคลอโรฟิลแห่งนี้นะครับสามารถติดต่อได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์
อื ม
ศูนย์ สอง ครับ สาม สอง สอง สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ ถึง สามเจ็ด ครับ
ค่ะโอ้เป็นร้านที่น่าสนใจนะคะ
บรรยากาศดีสบายๆอาหารก็ในสไตล์ฟิวชั่นอร่อยด้วย
ค่ะเห็นว่ามีเสียงตอบรับกันเข้ามามากมายเลยเป็นข้อมูลดีๆจากนิตยสาร
ครับ
เอส เอ็ม อีช่องรวยก็อ่านเพิ่มเติมกันไปเพราะว่านิตยสาร
ใช่ครับ
เอส เอ็ม อี ช่องรวยก็จะมีข้อมูลดีๆมาอัปเดตแล้วก็ทำให้เราได้เห็นตัวอย่างผู้ประกอบการนะคะ
ครับ
มาที่เรื่องของนิวบ้างนะคะเป็นเรื่องราวของสถาบันการเงินแห่งหนึ่งก็คือธนาคารกสิกรไทยค่ะเขามีการปรับแล้วก็พัฒนาการให้บริการทางด้านการเงินแบบครบวงจรโดยเฉพาะลูกค้าชาวจีนที่อยู่ในเมืองไทยค่ะพี่ตี้เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งนะคะที่นักลงทุนหรือว่านักธุรกิจชาวจีนเนี่ยให้ความสำคัญให้ความสนใจจะมาลงทุนกันเยอะแต่ก็ติดปัญหานะคะในเรื่องของภาษาเรื่องเอกสารแบบฟอร์มการทำธุรกรรมต่างๆนะคะธนาคารกสิกรไทยก็เลยเอาละนะคะเราจะให้บริการลูกค้ากลุ่มนี้กันก็พัฒนาออกมานะคะเป็นธนาคารให้บริการการเงินแบบครบวงจรแล้วก็ให้บริการด้วยเงินสกุลหยวนด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เขาบอกว่ามีการลงทุนเกือบ สามหมื่น ล้านบาททีเดียวคุณพิพิธอเนกนิธิรองกรรมการผู้จัดการกสิกรไทยนะคะก็บอกว่าธนาคารเนี่ยก็ได้แนวคิดตรงนี้มานะคะในการให้บริการทางด้านการเงินโดยมีความสะดวกสี่ด้านเรื่องของความสะดวกนะคะก็จะให้บริการในย่านที่มีชาวจีนเยอะๆนะคะมีสามธนาคารสามสาขานำร่องก่อนก็คือที่สำนักเสือป่ารัชดาภิเษกแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ระยองมีการให้บริการ เอ ที เอ็ม เป็นภาษาจีนมีเว็บไซต์เป็นภาษาจีนแล้วก็มี call center ด้วยนะคะในเรื่องที่สองก็คือความน่าเชื่อถือจะมีทีมผู้เชี่ยวชาญที่มีความ
ครับ
เชี่ยวชาญคล่องแคล่วในเรื่องของภาษาจีนก็จะให้ข้อมูลแล้วก็จุดเด่นเรื่องความง่ายดายทุกอย่างเนี่ยจะเป็นภาษาจีนหมดเลยนะคะก็สามารถทำธุรกรรมได้ง่ายและสุดท้ายจุดเด่นเรื่องความหลากหลายก็จะให้บริการทั้งธุรกิจ เอส เอ็ม อี ธุรกิจขนาดใหญ่ธุรกิจระหว่างประเทศให้ข้อมูลกันเต็มที่ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของสถาบันการเงินไทยค่ะ
ครับนะตอนนี้นะครับนักธุรกิจของจีนนี่มาไทยกันเยอะนะครับในแนวอาเซียนบวกหนึ่งนะก็คือประเทศจีนนี่แหละนะครับก็ถือว่าเป็นคู่ค้าสำคัญอย่างหนึ่งนะครับเอาละครับมาถึงเรื่องต่อไปกันบ้างนะครับเป็นเรื่องของการต่อยอดธุรกิจเครื่องจักรปักนะครับเฟอย่า
ค่ะ อื มค่ะ
เราเคยมีการนำเสนอนะครับเรื่องราวของธุรกิจนี้กันไปนะหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับจากคุณผู้ชมเนี่ยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับโทรศัพท์ก็มาสอบถามว่าการนำไปต่อยอดสามารถจะสร้างรายได้จริงหรือไม่นะครับแล้วก็ในเงินลงทุนต่างๆเนี่ยนะครับเราจะบริหารจัดการกันอย่างไร
ค่ะ อืม
ที่สำคัญนะครับก็บอกว่าสามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการได้นะครับด้วยเงินเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ
อ่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจ
อืม
เพราะฉะนั้น
ครับ
เราจะเก็บเรื่องราวและรายละเอียดทั้งหมดไปพูดคุยกันในช่วงหน้ากับช่วงเจาะลึก เอส เอ็ม อี ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
การศึกษาข้อมูลการลงทุนทางธุรกิจ กับทางเลือกอาชีพที่หลากหลาย นิตยสาร เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวย นิตยสารที่จะทำให้คุณเจรจาธุรกิจได้ในทันที
Directory เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวย ทำเนียบธุรกิจเพื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทย ที่ต้องการสืบค้นข้อมูลธุรกิจ หรือค้นหาพันธมิตรทางการค้า ไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์ ตัวแทนจำหน่าย รวมแหล่งซื้อขายอุปกรณ์ วัตถุดิบเพื่อการลงทุนครบครัน ถูกรวมไว้ในหนังสือ Directory เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวย เล่มนี้เพียงเล่มเดียว คุ้มค่า ราคาประหยัดสุดๆ หาซื้อได้แล้วตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ใบหน้าของเราแสดงออกถึงอารมณ์ได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะสุข ทุกข์ เศร้า เหงา สนุก โกรธ หรือแม้กระทั่ง รัก การแสดงออกต่างๆนี้มีทั้งที่โดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ เป็นเหตุให้ริ้วรอยมาเยี่ยมเยือนใบหน้าของเราก่อนผิวหนังส่วนอื่นๆ ทั้งๆที่ใบหน้าของเราเป็นปราการด่านแรกที่จะสร้างความประทับใจให้แก่ผู้พบเห็น เราจึงควรจะดูแลรักษาทนุถนอมใบหน้าของเรา ให้แลดูเปล่งปลั่งสดใสและดูอ่อนเยาว์อยู่เสมอ ด้วยวิธีที่ง่ายแสนง่ายทำได้ทุกที่ทุกเวลา คุณรู้หรือไม่คะว่า หากเพียงคุณหันมาใส่ใจ และบริหารใบหน้าเพียงวันละไม่กี่นาที ก็จะช่วยให้ใบหน้าของคุณอ่อนเยาว์ลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วคุณจะอัศจรรย์ใจกับผลลัพธ์
สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด เก้า ห้า แปด ต่อ สามศูนย์ห้า
สนับสนุนโดย ศูนย์โภชนาการและสมุนไพรบำบัดภูตะวรา สนับสนุนโดย ผงปรุงรสไทยเชฟ
คุณผู้ชมครับมาในช่วงเจาะลึก เอส เอ็ม อี นะครับในช่วงนี้มีความน่าสนใจมากนะครับสัปดาห์ก่อนๆเราเคยมีการนำเสนอนะครับธุรกิจเครื่องจักรปักนะครับเฟยย่าซึ่งนำเข้านะครับโดยบริษัทฮ่องกงสินเจริญเทรดดิ้งประเทศไทยจำกัดนะครับมีคุณผู้ชมสอบถามมานะครับว่าเครื่องจักรปักเฟยย่านะครับสามารถนำไปต่อยอดได้จริงหรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้ครับเราเลยมีการนำผู้ประกอบการนะครับที่นำเครื่องจักรปักเฟยย่าเนี่ยไปต่อยอดในธุรกิจ แล้วก็สามารถที่สร้างรายได้นะครับแล้วก็มีผลดีนะกับธุรกิจเป็นอย่างมากเลยนะครับจะดีอย่างไรวันนี้คุยกันนะครับกับคุณชิงกิตติยาเนตรวิจิตรพันธ์นะครับเป็นเจ้าของบริษัท Forever Garment ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชิง
สวัสดีค่ะ
คุณชิงครับเดี๋ยวขออนุญาตถามก่อนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการ์เมนต์เนี่ยนะมา
ค่ะ
ค่ะ
มานานแล้วเหมือนกันกี่ปีนะครับ
ประมาณ ยี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะประมาณ
ยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ครับแล้วตลอดมาในการดำเนินธุรกิจนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ตลอดมาก็ก็ดำเนินธุรกิจบางมันก็มีปัญหาบ้างตามปกติอะนะคะ
ครับ
ค่ะก็ก็บางช่วงงานก็เยอะบางช่วงสำหรับงานการเมนต์มันจะเป็นธรรมชาติช่วงกลางปีงานก็จะน้อยหน่อย
อ๋อ
นะคะ
ครับแล้วก็เห็นว่ามีปัญหานะครับเรื่องของอ่าการปักใช่ไหมฮะการปักเพราะว่าจริงๆเราทำการเมนต์ทำการเมนต์นี่ทำอะไรบ้างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นงานยูนิฟอร์มเป็นหลักพวกชุดนักเรียนชุดอ่าเสื้อฟอร์มบริษัทเสื้อ
ครับ ครับ
อืม
ยืดแจ็คเก็ตอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับคือมีงานตลอดทั้งปีแหละแต่เวลาจะปักนี่คือไปปักข้างนอก
มีงานตลอดทั้งปี ใช่แต่เดิมไปปักข้างนอก
อืมนี่แหละฮะก็เลยเกิดปัญหาขึ้น
โห
ค่ะ
ก็เลยเป็นจุดตัดสินใจที่นำเครื่องเฟยย่าเข้ามาร่วมกับธุรกิจที่ทำอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ในจุดเริ่มต้นเนี้ยมีการลงทุนเครื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อ่าก็จริงๆก็ไม่มีอะไรมากจริงๆทางทางเซลล์ได้ติดต่อกับติดต่อมาหาทางเราอาจจะเห็นว่าเราอ่าบริษัทเราทำกิจอ่ากิจการเกี่ยวกับงานเสื้อผ้าแล้วก็มีการปักอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ได้ติดต่อพูดคุยกันแล้วก็ตัดสินใจที่จะลงเครื่อง
ค่ะ อืมแล้วเหตุผลอะไรที่เราเลือกเครื่องปักจากเฟยย่าล่ะคะเพราะว่าจริงๆแล้วในท้องตลาดก็มีอยู่หลายแบรนด์เหมือนกัน
อืม
อะไรคือเหตุผลที่ให้ความไว้วางใจเลือกเฟย่ย่าคะ
อา อาจจะเป็นเรื่องของการที่อ่าทางทางทีมของบริษัทเนี่ยค่ะได้เชิญเราเข้าไป plant tour ที่บริษัทด้วยเราก็ได้เห็นการทำงานแล้วก็อ่าทางอ่าทางบริษัทเฟย่าก็ทางบริษัทฮ่องกงสินเจริญนะคะก็ได้ให้ข้อมูลค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนนะคะทางทำให้เราแบบว่าอ่ามีโอกาสที่จะที่จะซักถามแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เราเคยสงสัยในในตอนที่เรายังไม่มีเครื่องเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ให้ให้คำตอบเราได้อย่างค่อนข้างชัดเจน ก็เลยทำให้เรา
ครับ
อืม
ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ครับอยากให้คุณชิงเปรียบเทียบนะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเรามียูนิฟอร์มแล้วก็ส่งปักส่งปักตลอดเลยมัน
ค่ะ
ค่ะ
เกิดปัญหาอะไรขึ้นครับ
อ่าเนื่องจากว่าของเราเนี่ยเป็นลายผลิตอ่าที่งานจะต้องจะต้องมีการหมุนเวียนคือจะต้อง flow อยู่ตลอดเวลานะคะทีนี้ว่าถ้าเกิดเรามีการส่ง
ครับ
ส่งงานออกปักข้างนอก บางครั้งเราก็ต้องรอคิว เนื่องจากว่าทางทางร้านปักหรือโรงงานปักเนี่ยเขาก็จะต้องเขาก็จะต้องมีออเดอร์ก่อนหน้าเรา
อืม
ครับ
อยู่แล้วนะคะ เราก็จะต้องรอ ทีนี้ถ้ามันทันเวลาก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
แต่บางครั้งเนี่ยเนื่องจากเขาก็อาจจะเราจะได้รับงานกลับมาที่ไม่ไม่ตรงตามที่เรา plan เอาไว้
อ๋อ
งานที่ลายผลิตก็ต้องจะต้องหยุดชะงัก หรือว่าเปลี่ยนเป็นงานใหม่ โดยที่งานก่อนหน้าก็ไม่สามารถจบได้ค่ะ
ครับ เข้าใจแล้วคือคือเราไม่สามารถจะควบคุมนะฮะอ่าอีกอีกฝ่ายหนึ่งได้คือฝ่ายปักที่เราไปจ้างข้างนอกนะครับในการปักนะครับแต่พอมีเครื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นยังไงมันดีขึ้นยังไงครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ มันก็ดีขึ้นในเรื่องของอ่าอันดับแรกก็คือเรื่องการจัดการเรื่องการผลิตลายผลิตของเราก็สามารถที่จะผลิตงานออกมาให้ทันกับออเดอร์ที่เราแจ้งลูกค้าเอาไว้ได้นะคะแล้วก็เรื่องของต้นทุนก็สามารถลดลงลดลงได้อีกค่ะเนื่องจากแต่ว่าในในตอนแรกก็จะมีเรื่องของอ่าค่าเครื่องปักที่ค่อนข้างสูงแต่เราก็จะต้องมีการอ่าหาออเดอร์หรือว่าหางานมา
ครับ ครับ ครับ
support ตรงนี้ให้ได้ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวขอพูดถึงข้อดีก่อนสองอย่างที่บอกว่านะครับอ่างานเร่งๆเนี่ยเราก็สามารถจะทำได้คือตอนนี้งานเร่งเราก็สามารถจะรับทำได้แล้วปกติงานเร่งเราจะกลัวๆกล้าๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะใช่ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ทางปักจะปักทันหรือเปล่า
อ
ใช่ค่ะ
เออนะครับ
า
เนื่องจากว่าบางครั้งที่เราขอขอให้ทางอ่าทางที่ที่ซัพพลายเออร์ของเราเนี่ย
ค่ะ
อ่าช่วยเร่งให้หน่อยแต่ว่าเราก็เข้าใจทางนู้นว่าเขาก็จะต้องอ่าบริหารจัดการเขาได้ลำบากเพราะว่าเขาก็มีการจัดคิว
อืม ค่ะ
ออเดอร์ลูกค้าที่มาก่อนก็ต้องได้ก่อนเหมือนกัน
ครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องต้นทุนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อธิบายนิดนึงครับลดต้นทุนยังไงครับ
เรื่องของการใช้เวลาในการผลิตงานแต่ละแต่ละออเดอร์ก็ลดน้อยลงนะคะงานก็จะ
ค่ะ
flow ได้เร็วขึ้น
ครับ
นะคะแล้วก็เรื่องของเราก็ไม่ต้องไปจ้างจ้างปักข้างนอกซึ่งบางงานก็ราคาค่อนข้างสูงซึ่งจริงๆแล้วต้นทุนถ้าไม่รวมค่าเครื่องปักเนี่ยต้นทุนของค่าแรงงาน
อืม
ครับ
หรือค่าวัตถุดิบที่ใช้ในงานปักก็ไม่ได้คือถือว่ามันไม่ได้ไม่ได้สูงอะไรนะคะ
ก็คือว่าต้นทุนต่อชิ้นเนี่ยนะฮะจากการปักเนี่ยลดน้อยลง
ค่ะค่ะ ลดน้อยลง
คือ พูดง่ายๆถ้าไปจ้างที่อื่นปักเนี่ยนะครับเขาก็คิดกำไรอยู่แล้ว
เขาก็จะต้องมีกำไรในส่วนของเขาด้วย
ใช่ไหมครับคิดกำไรคิดค่าแรงอันนี้คือตัดกำไรตัดค่าแรงไปมันก็ตกต่อชิ้นเนี่ย
อืม
ค่ะ
ถูกลงครับ
ค่ะ ก็ถือว่าสะดวกมากๆ เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้ธุรกิจของเรานั้นเดินหน้าไปได้ไกลไปได้ดีมากยิ่งขึ้น
ครับ
ก็ถือว่าตัดสินใจถูกต้อง ในวันที่เริ่มต้นเนี่ย ที่เราเคยพูดคุยกันเกี่ยวกับเครื่องปักจักรคอมพิวเตอร์เฟย่าเนี่ยจะมีหลายขนาดหลายหัวมาก ตั้งแต่หนึ่งหัว ปัจจุบันนี้ทางที่บริษัทนี่มีกี่หัวคะ
ทางบริษัทมีหนึ่งเครื่องเป็นเครื่องใหญ่คือเครื่องยี่สิบหัวค่ะ
ค่ะ โอ้ ก็วางยาวกันเลย
ค่ะ
แล้วก็สามารถ
ค่ะสามารถ
ครับ
ปักได้ตลอด
ปักงานได้ครั้งละยี่สิบตัวยี่สิบชิ้น
ครับ
ค่ะ
งาน
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ความมั่นใจอีกอย่างหนึ่งนะครับคือว่าหลังจากที่มีการลงเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะจะมีการเข้าไปให้ความรู้นะฮะไปอบรมนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะเข้าไปอบรมอะไรยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่วันแรกที่เครื่องมาลงนะคะ
ครับ
ก็ได้มีการสอนเริ่มตั้งแต่การทำลายปักการตีลายปักนะคะแล้วก็การใช้เครื่องปักการคุมเครื่องปักแล้วก็การดูแลรักษาเครื่องปักให้เราสามารถใช้งานได้ยาวนานนะคะ
ครับ
ค่ะ
บอกว่าละเอียดมากเลยนะ
ค่ะ
อืม
จะต้องหยอดน้ำมัน อ่าจุดนี้ทุกวัน
ค่ะ
จุดนี้สองวันหยอดทีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือ
อา
ค่ะ
ค่ะ
ละเอียดมากนะครับ
ก็คือให้คำแนะนำในการ
ครับ
service บริการอย่างดีเลย
ใช่
นะคะเป็นเป็นการบริการที่เรียกว่าแตกต่างจากจากที่เคยเรียกว่าทำเองก็อีกแบบหนึ่งแล้วก็ต้องดูแลทุกอย่างแต่นี่พอเรามีเครื่องแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะจากทางฮ่องกงสินเจริญให้ข้อมูลของเราด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สำหรับการลงทุนนี่ถือว่าคุ้มค่า
คุ้มค่า
ค่ะ
ครับ
สิ่งที่ได้รับจากการที่ลงทุนเครื่องจักรปักไฟย่านี้เป็นยังไงบ้างคะถ้ามีท่านใดที่ทำธุรกิจอยู่แล้วสนใจอยากจะประสบความสำเร็จธุรกิจเติบโตแบบคุณชิงบ้าง
อ่า ค่ะ ก็เครื่องจักรปักนะคะไม่อ่ามันไม่ได้ทำได้เฉพาะงานเสื้อผ้าอย่างเดียวนะคะเราสามารถทำในผลิตชิ้นงานเป็นอย่างอื่นได้อย่าง
ค่ะ
ครับ
เช่นอ่าเราอ่าสามารถปักลงบนวัตถุดิบอย่างอื่นอ่าหมายถึง material ที่เป็นพวกหนังชิ้นงานที่เป็นพวกหมวกก็ได้นะคะ
ครับ
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ทำเป็นของชำร่วยอย่างเช่นเราทางทาง Forever ได้ต่อยอดเป็นงานของชำร่วยของพรีเมียมนะคะ
ครับ
สำหรับเทศกาลหรือว่าโอกาสพิเศษต่างๆได้
ครับ
ค่ะเพิ่ม
ฮะ
อืม
มูลค่าให้กับให้กับให้กับสินค้าของเราหรือสร้างแบรนด์ของตัวเองก็ได้นะคะ
ครับ ครับพูดถึงรายละเอียดของการอบรมกันสักนิดหนึ่งเพราะว่ามีหลายคนนะครับกังวลไงฮะอ่าเป็นผู้ประกอบการนะครับแล้วก็มีมีความกังวลใจว่าเราไม่คุ้นเคยกับการใช้เครื่องจักร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมาก่อนเลยเนี่ยนะฮะมาลงกันเนี่ยจะใช้เป็นไหมทำเป็นไหมอันอันนี้เป็นยังไงบ้างอธิบายให้ฟังนิดนึง
อืม
อ่าโดยส่วนตัวชิงเองก็ไม่มีไม่มีประสบการณ์หรือมีความรู้เรื่องเครื่องจักรกลเลยนะคะ
ครับ
ตอนแรกก็มีความรู้สึกกลัวเหมือนกันค่ะแต่ว่าทางทีมช่างทางทางทีมช่างที่มาสอนเนี่ย
อืม
ก็ได้ให้ข้อมูลได้อย่างค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เราสามารถที่จะโทรสอบถามเวลาเกิดปัญหาต่างๆได้ค่อนข้างสะดวกมากค่ะ
ครับ
คือสามารถคุยกับช่างได้โดยตรงแล้วก็ได้รับข้อมูลที่เป็นเป็นเป็นที่น่าพอใจมากก็คือเราสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาอบรมกันเป็นอาทิตย์อะสนิทกันละ
อ่า
อ่า
นั่นน่ะสิ
<laughs> นะมีปัญหาก็โทรคุยกันได้
<laughs> ค่ะค่ะแต่ว่าไม่ใช่เรื่องยาก
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะ
ครับ ครับ
พี่ที่พูดถึงเรื่องการอบรมนึกได้ว่าทางฮ่องกงสินเจริญเทรดดิ้งเนี่ยเขาได้ร่วมกับสถาบันสอนอาชีพที่ช่องรวย
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
จัดอบรมเรื่องของการใช้เครื่องปักจักรเฟย่าที่แหละนะคะว่าจะใช้อย่างไรลงทุนแบบไหนคุ้มทุนนานแค่ไหนอย่างไรแล้วก็มีตัวอย่างผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จมากมายในที่จะมาแบ่งปันเพราะฉะนั้นใครสนใจก็สามารถที่จะ
ครับ ติดต่อได้
สอบถามรายละเอียดไปที่สถาบันสอนอาชีพที่ช่องรวยด้วย
ครับนะฮะ
เอาล่ะในส่วนท้ายนี้เวลาของเรามีจำกัดคงจะต้องได้เชิญกันมาพูดคุยโอกาสหน้าแหละอยากจะฝากหรือให้คำแนะนำอะไรสำหรับผู้ชมที่สนใจจะนำเครื่อง
ครับ
ค่ะ
เฟย่าเข้ามาใช้ในธุรกิจบ้างคะ
ครับ
ก็จะฝากถึงผู้ที่สนใจในธุรกิจด้านนี้นะคะว่าเพียงแค่ท่านมีความมีความตั้งใจจริงนะคะแล้วก็มีความอดทนนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องสามารถปฏิบัติหรือลงมือทำได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในในระหว่างการปฏิบัติงานไปได้นะคะไม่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 ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับย้ำอีกนิดนึงนะฮะในส่วนของอาทางบริษัทเองถ้าเผื่อว่ามีคนสนใจนะครับอยากจะติดต่ออยากจะป้อนงานให้เนี่ยนะครับหรือว่าอยากจะให้ผลิตงานให้เนี่ยต้องต้องติดต่อที่เบอร์ไหนยังไงครับ
ค่ะ ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สองห้าแปด
ครับ
แปดสองห้าเก้า นะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใครที่สนใจอยากจะพูดคุยกับทางคุณชิงก็ติดต่อกันได้โดยตรงนะคะส่วนใครที่สนใจอยากจะอบรมหลักสูตรการใช้เครื่องจับปักนี้ก็ติดต่อได้เพราะว่าหลักสูตรนี้จะเรียนกันวันที่
ครับ
สิบสี่ ธันวาคมนี้แล้วก็รีบหน่อยนะคะซึ่งหลักสูตรดีๆแบบนี้ก็พร้อมที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการค่ะส่วนช่วงนี้นะคะคุณชิงให้เกียรติมาพูดคุยกับทางรายการเราก็มีของที่ระลึกจากสำนักพิมพ์ People Media Book เป็นชุดหนังสือดีๆนี้มอบให้กับทางคุณชิงด้วยนะคะต้องขอบคุณคุณกิตยาเนตรวิจิตรพันธ์เป็นอย่างสูงเลยค่ะขอบคุณ
ดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับ ธุรกิจนะครับ เครื่องจักรปักทำให้รวยกันแล้วนะครับ ต่อไปมีอีกหลายอาชีพที่จะพาคนรวยในช่วงอาชีพพารวยครับ
สำหรับผู้หญิงที่คับใหญ่อะนะคะ ไม่ใช่จะใส่บราอะไรก็ได้อะค่ะ เหมือนลูกโป่งใส่น้ำมาแบบโคลงเคลงถ้าเก็บไม่ดี ปลิ้นออกมาตรงนี้ <laughs> ก็นะแพ้แรงโน้มถ่วงอะ ผู้หญิงคับใหญ่นี้ไม่มีทางเลือกจริงๆเหรอคะ
Beloved นวัตกรรมใหม่เพรียวบางแต่เก็บกระชับยิ่งกว่าเพื่อสาวคับสี่ขึ้นไป
หนักอกแต่ไม่หนักใจ
Beloved Vago.
ปัญหาความยากจนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นปัญหาใหญ่ที่สังคมยังไม่สามารถแก้ไขได้หมดสิ้น ด้วยสาเหตุหนึ่งคือการขาดโอกาสในการศึกษาและพัฒนาทักษะต่างๆ รวมทั้งการขาดโอกาสในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ถึงวันนี้การขยายช่องทางอาชีพ หรือการทำกิจการส่วนตัวก็ยังไม่ถือว่าสายเกินไป ทางสถาบันอาชีพชี้ช่องรวย จึงขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมและแนะแนวด้านการอาชีพ เพื่อให้ทุกท่านได้นำไปต่อยอดธุรกิจและมีรายได้ต่อไป
เราทุกคนคงปฏิเสธไม่ได้ว่าการดำเนินชีวิตในปัจจุบันล้วนแล้วแต่มีสิ่งที่ทำให้เกิดโรคและการสะสมพิษภายในร่างกาย การบำบัดรักษาโรคด้วยการกัวซาถือเป็นการแพทย์แผนโบราณอีกทางเลือกหนึ่งที่เราสามารถนำเอาวิธีการขูดบำบัดรักษาโรคเบื้องต้นไปใช้ในการขับพิษออกจากตัวเองได้ มารู้จักกับกัวซาและวิธีขูดรักษา ยี่สิบ โรคยอดฮิตที่คนปัจจุบันมักเป็นมากที่สุดกับพ็อกเก็ตบุ๊กมหัศจรรย์กัวซาขูดพิษพิชิตโรค
ได้เวลาช่วงอาชีพพารวยโดยสถาบันสอนอาชีพที่ช่องรวยค่ะคุณผู้ชมคะนาทีนี้นะคะจะไม่พูดถึงอาชีพนี้ไม่ได้เลยนั่นก็คือเรื่องการชงกาแฟกับการเป็นบาริสต้าค่ะสำหรับสถาบันสอนอาชีพที่ช่องรวยนะคะก็มีหลักสูตรเกี่ยวกับการชงกาแฟมากมายซึ่งคนที่ต้องการจะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้พลาดหลักสูตรนี้ไม่ได้ค่ะนั่นก็คือหลักสูตรคาเฟ่ Management นั่นเองนะคะซึ่งอาจารย์ที่จะให้ข้อมูลกับเราอยู่กับเราแล้วค่ะอาจารย์จ๊อบธิติวัฒน์สหัสพันธ์ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อ่าหลักสูตรนี้เห็นบอกว่ามีวัตถุประสงค์ด้วยนะฮะ
ครับ
วางไว้ยังไงครับ
ก็หลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรที่ advance นะครับ
ครับ
ที่ต่อยอดจากการชงกาแฟอย่างมืออาชีพแล้วนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
หลักสูตรนี้เนี่ยสำคัญมากเลยสำหรับผู้ที่จะเปิดร้านกาแฟ นะครับวัตถุประสงค์ในการเปิดหลักสูตรนี้ของเราเนี่ยก็คือหนึ่งเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยนะครับวิเคราะห์ต้นทุนในการขายกาแฟเป็นนะครับรวมถึงการวางแผนโปรโมชั่นการตลาดในส่วนของการที่เราจะไปขายลูกค้าได้นะครับรวมถึง
ครับ
อืม
การวาง layout หรือการทำเคาน์เตอร์กาแฟอะไรต่างๆนะครับตรงนี้เราก็จะสอนให้ด้วยนะครับเพราะว่าหลักสูตรนี้เนี่ยเป็นหลักสูตรที่เหมือนกับเป็นการบริหารร้านส่วนหนึ่งเลย
ครับ
นะครับ
ต้องบอกอย่างนี้นะบางทีคนไทยเราทำธุรกิจนะครับ
ค่ะ
อยากขายกาแฟ
ใช่ครับ
ลืมคิดต้นทุนของตัวเอง
อืม
ใช่
นะครับ ค่าแรงของตัวเอง
ค่ะ
ใช่
ค่าน้ำค่าไฟบางทีลืมคิดไป
ครับ
อ๋อใช่
นะครับ ต้องมา manage เนี่ยให้ดีนะฮะ
อ่า
ค่ะซึ่งปกติหลักสูตรกาแฟสดบาริสต้าพร้อมเปิดร้าน
ครับ
หรือว่าหลักสูตรการชงกาแฟอื่นเนี่ย ก็จะเน้นเรื่องของการชงในรูปแบบต่างๆ
ใช่
เมนูต่างๆ
ครับ
แต่หลักสูตรเรียกว่าขั้น advance แบบเนี้ยจะสอนเทคนิคในการบริหารจัดการกลเม็ดเคล็ดลับกลยุทธ์การตลาดทั้งหมดเลย
ใช่ถ้าเกิดว่าเราชงกาแฟเป็นแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องบริหารได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นทุนกาแฟต่างๆบางครั้งเนี่ยเราชงกาแฟถ้วยหนึ่งบางครั้งลูกค้าโดยทั่วไปก็จะไม่ได้คำนึงถึงว่าต้นทุนที่เราชงไปเนี่ยสูงหรือต่ำ
ครับ
บางครั้งมันเป็นการ over cost ก็มีนะครับ
เกินคอร์สเกินค่าใช้จ่าย
อ่ากว่าที่เราจะได้จุดคุ้มทุนก็จะนานเกินไป
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
และถ้าพูดถึงธุรกิจนี้จุดคุ้มทุนถ้าหากบริหารเป็นรู้วิธีการแล้วเนี่ย กี่สัปดาห์กี่เดือนหรือนานแค่ไหนคะ
ถ้าในเรื่องของการลงทุนของเราที่ไม่ได้สูงมากเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณถ้าเต็มที่เลยก็คือหนึ่งปีเนี่ยเต็มที่แล้วครับ
ครับ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
อืม
โอ้โห ต้องรีบแล้วติดต่อที่ไหนคะอาจารย์
ก็เบอร์โทรของเรานะครับก็จะเป็นศูนย์สองนะครับเจ็ดศูนย์สี่นะครับเก้าศูนย์หกหกถึงเจ็ดนะครับต้องบอกก่อนว่าต้องรีบโทรนิดนึงนะครับเพราะว่าลูกค้าให้ความสนใจมากว่าเรารับจำนวนจำกัดจริงๆครับ
ค่ะ อ่
ครับอื
จริง
านะคะซึ่งหลักสูตรก็คงจะมีเรียนกันต่อเนื่อง
ม
ๆครับ
ปกติมีเรียนพื้นฐานก็จะมาเรียน advance กันด้วย
ใช
ใช่ครับ
นะคะ
่
มีตัวอย่างไหมคะอาจารย์แถมท้ายนิดนึงสำหรับคนที่มาลงเรียนหลักสูตรนี้แล้วประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
อ่ามีครับก็คือร้านที่เราเปิดเนี่ยนะครับอย่างที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับก็คือเราบริหารไปแล้วนะครับหรืออย่างรูปแบบในการทำที่เราจะสอนเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อืม
ที่ได้เห็นอยู่ด้านหน้านี้การทำลายหรืออะไรต่างๆตรงนี้การคิด
ครับ
อืม
ต้นทุนอะไรต่างๆรับรองครับลูกค้าที่เข้ามาเรียนไม่ต้องกังวลในเรื่องของการทำร้านที่จะไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
อืม
รับรองครับประสบความสำเร็จแน่นอน
ครับเรามีการวิเคราะห์ให้ด้วยนะครับที่
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
สำคัญนะครับบอกว่าเหมือนเหมือนกับการเป็นพี่เลี้ยงนะครับอ่าให้คำปรึกษานะครับทั้งเรื่องของแหล่งเงินทุนต่างๆ
ใช่ครับ
เหล่านี้ด้วย ทั้ง
ใช่
ใช่
เรื่องการหาตลาดหาทำเลนะครับ location ที่มันเหมาะ
อืม
ครับ
สมที่สามารถสร้างกำไรสร้างความรวยให้กับผู้ที่สนใจอยากจะเปิดธุรกิจนะครับเกี่ยวกับกาแฟครับ
อืม
ครับผม
ค่ะแล้วก็ยังมีใบประกาศเกียรติบัตรให้ไปรับรอง
ใช่
ครับ
ในเรื่องของการเป็นมืออาชีพกันด้วยนะคะ
เรียนเพียงแค่วันเดียว
ครับ
อืม
รู้เรื่องเลย
ครับ
นะฮะ
ได้หมดทุกอย่างที่ต้องการแถมยังปรึกษากันตลอดต่อเนื่องไปตลอดชีวิตของคุณนั่นแหละ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
นะคะ เป็นหลักสูตรดีๆหนึ่งที่ไม่ควรพลาดจริงๆนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์จ๊อบทิติวัฒน์สหัสพันธ์เช่นเคยนะคะ โอกาสหน้าเชิญมาพูดคุยกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์นะครับให้กับผู้ประกอบการติดตามได้กันทุกวันนะครับรับรองว่ารวยแน่นอน
ใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้ก่อนจากลากันไปต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆท่านค่ะสำนักพิมพ์ People Media Books
ผงปรุงรสไทยเชฟครับ
ศูนย์โภชนาการและสมุนไพรบำบัดภูตวรา
ชาอันดับหนึ่งชาตรามือครับ
กาแฟสดชาวดอยเข้มไม่เกรงใจใคร
ซิงเกอร์ครับ
สถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวย
นิตยสาร เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวย
นิตยสารสุขกายสบายใจและขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันมาด้วยนะคะอย่าลืมค่ะคุณผู้ชม สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงที่เราเจอกันเป็น สามสิบ นาทีที่มีค่าด้วยการดูรายการชี้ช่องรวยรายวันนะคะพบกันวันพรุ่งนี้วันนี้เราทั้งคู่พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ